อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจคือฉันนะบ๊ายบายเปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะเปลี่ยนใจไปตามสบาย
สวัสดีค่ะ พวกเราวง pagarungband จากแดน boonwattana นะคะ วันนี้จะพาไปเล่นตุ๊กตาบลายธ์กันไป One, two, three, go! เธอออกเดทต้องแต่งหน้าไหม เธอบอกแก้มฉันนั้นซีดไปเสื้อผ้าหน้าผมดูแล้วไม่โอโอ จะควงเธอต้องแต่งให้หมดชุดแสกเกาอกหรือสายเดียวกระโปรงรองเท้าต้องเปรี้ยวให้ถูกใจมาต้องแต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากจะถามเธอดีๆตกหลุมรักฉันที่ไหนได้มาบอกกันจนใจฉันเลย อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจก็ฉันน่ะไม่บายเปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะลืมใจไปตามสบายไม่รักแค่รักบอกใครฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย ที่เธอทำผมฉันไหนมาให้ไรไม่เห็นจนเข้าตาไม่เคยจะว่าอะไรเธอสักที ก็ฉันเป็นเงี้ยมาตั้งนานอยากได้สไตล์ที่เหมือนใครคงต้องหาข้างหน้าแล้วแหละเธอมาต้องแต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากจะถามเธอดีๆตกลงรักฉันที่ไหนอ่ะเล่นมาบงการจนใจฉันเบลอ อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจก็ฉันน่ะบ๊ายบายเปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะลืมใจไปตามสบายไม่รักอย่ารักบอกใครฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลายอ้าว เธอให้เธอสวยตกแต่งหน้าให้เธอใส เหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ ทำไมเธอทำดีตกหลงรักฉันที่ไหน นั้นมาบอกกันจนใจฉันเบลอ อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจก็จะได้บ๊ายบายแต่ฉันไม่ยอมหรอกนะเปลี่ยนใจไปตามสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ อย่ามารุนแรงรุนแรงไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจก็จะได้บ๊ายบายมาแต่ฉันไม่ยอมหรอกนะเปลี่ยนใจไปตามสบายไม่รักอย่ารักบอกใครฉันไม่ใช่ พริกแสบ แสบเข้าเส้น
ไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ ตุ๊กตาบลาย ฉันไม่ใช่